สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ 5 นะครับผม สำหรับวันที่ 5 นะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 1 กับ 2 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับแนวทางมา 2 4 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจ สายวิ่งสายรูดมา 10 ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับในรอบปกติ มา 26 แล้วก็ 27 สำหรับ VIP นะครับผมมา 26 นะครับผมตัวเก่าตัวเดิมนะครับผม FC พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มเด้งๆนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินใจอยู่ที่ 1 นะครับผม และก็ 5 สำหรับ 1 นะมี 1 2 1 4 1 6 1 7 และก็ 18 สำหรับ 5 นะผมมี 52 53 54 56 และก็ 57 สำหรับตัวกันนะครับผมจะเป็น 24 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 612 314 857 และก็ 154 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ